กูว่า กูชัดเจนมาตลอดนะ ว่ากูอยากอยู่กับใคร
แล้วทำไมมึงต้องแกล้งจูจีกับบุ๊กด้วยอะ พ่อสั่งให้มึงหากูอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
กูไม่ได้แกล้งจูจีกับไอ้บุ๊ก
มึงทำ
กูไม่ได้ทำนี่มึงหึงเหรอ
เปล่า กูแค่ไม่อยากเป็นก้างขวางใครอ่ะ ถ้ามึงชอบใครก็ไปอยู่กับเขาเถอะ
กูว่า กูชัดเจนมาตลอดนะ ว่ากูอยากอยู่กับใคร